สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกๆท่าน ตอนนี้แม่อ้อมกำลังจะเดินทางไปดูแฟนต้านะคะ เอ่อ แม่อ้อมขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านมากๆที่ได้โอนเงินมาช่วยค่ารักษาของแฟนต้านะคะ แล้วก็แม่อ้อมต้องขอโทษด้วยที่ว่ายังไม่ได้ตอบคอมเมนต์ใครเลย พอดีมันยุ่งมากอะค่ะ เดี๋ยวแม่อ้อมรีบจากกลับจากโรงพยาบาลแล้วแม่อ้อมจะรีบมาตอบคอมเมนต์นะคะ ทีนี้แม่อ้อมก็จะมาเล่าเรื่องของหลบฝนก่อนว่าหลบฝนเป็นยังไง คือ ช่วงนี้อากาศมันคงจะร้อนด้วยอะค่ะ เขาก็เลยเริ่มมีอาการแปลกๆ แต่ว่าตอนนี้แม่อ้อมให้กินคาร์บอนไปแล้วสองครั้ง คือเมื่อเช้าตอนประมาณสักสิบโมงครั้งหนึ่ง แล้วก็เนี่ยแม่อ้อมกลับมาถึงบ้าน แล้วก็มากินข้าว กินข้าว ก่อนกินข้าวก็ให้อาหารหลบฝนสักนิดนึงพร้อมกับตัวคาร์บอนนะคะ พร้อมกับตัวคาร์บอนก็ตอนนี้หลบฝนกินคาร์บอนไปแล้วสี่เม็ด ก็คงจะช่วยเขาได้เพราะว่าวันก่อนแม่อ้อมให้เขากินสติ๊กไป ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคือหลบฝนนะกินอะไรไม่ค่อยได้เลยอ่ะ มัน มันจะมีปัญหาตลอด ก็เลยให้เขากินไว้ก่อน กันไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวก็มาดูอีกทีนึง เพราะฉะนั้นคืนนี้ คืนนี้แม่อ้อมต้องนอนข้างล่างหรือเปล่า เพราะคอยว่าต้องคอยดู ว่าหลบฝนจะมีอาการไหม เพราะว่ามันค่อนข้างน่าเป็นห่วงอยู่ อากาศมันร้อนอะนะคะ ส่วนเรื่องของแฟนต้าเนี่ย เดี๋ยวแม่อ้อมไปถึงโรงพยาบาลแล้วแม่อ้อมอ่ะจะ จะให้ทุกๆท่านได้ดูแล้วก็คุยกับหมออีกทีนึง อาการของแฟนต้าก็คือเมื่อคืนนี้ อ้อ ก่อนอื่นแม่อ้อมขอขอบคุณ เอ่อ แม่เอ๋ด้วยนะคะ เมื่อกี้แม่อ้อมก็มีแวะไปหาแม่เอ๋อยู่ แล้วก็ไปดูอ่างไลท์กับอ่างเปา อ่างไลท์น่ารักมากเลยค่ะ แม่อ้อมก็ไปแวะขอบคุณแม่เอ๋เข้ามาแล้ว แล้วก็ขอบคุณพี่หนึ่งด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณแม่เกียงด้วย คือ ทุกๆ ทุกๆคนแบบ คือเป็นห่วงแม่อ้อมอะนะคะ ว่าลูกไม่สบายมากๆทีนี้เมื่อคืนนี้แม่อ้อมก็เลยโทรไปประมาณสามทุ่มกว่า เพราะว่าหมอเขาจะอยู่ถึงสี่ทุ่มว่าแฟนต้าเป็นยังไงบ้าง ก็ตอนที่โทรไปสามทุ่มกว่าเขาบอกว่าเอาแฟนต้าออกจากตู้อุณหภูมิเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เอาแฟนต้ามาพักไว้ที่กรงปกติ เมื่อตอนเมื่อคืนนี้ก็โอเค ก็ถือว่าแม่อ้อมก็สบายใจไประดับหนึ่ง คือไม่อยากให้อยู่ในตู้นั้นนานๆ มันคือเป็นห่วงถ้าเกิดอยู่ในตู้นานๆแสดงว่าอาการหนักแล้วก็พอเมื่อเช้านี้ประมาณ สิบเอ็ดโมง พ่อเขาให้เราไปโทรถามตอน สิบเอ็ดโมง ก็โทรไปที่โรงพยาบาล หมอบอกว่าแฟนต้าร่าเริงดีนะคะ แล้วก็กินเริ่มกินได้ เขาให้กินแต่หญ้าไม่ให้กินอย่างอื่นเลย แล้วก็ เอ่อ อึ อึ เริ่มอึได้แล้ว แล้วก็คือไม่ต้องอัลตราซาวด์ ไม่ต้องอัลตราซาวด์แล้ว เขาบอกว่าดูแล้วถ้าคือถือว่าไม่ต้องอัลตราซาวด์ก็โอเค ไม่ต้องผ่าหรือเปล่าประมาณนี้นะคะเดี๋ยวจะไปคุยที่โรงพยาบาลอีกครั้งหนึ่ง เบื้องต้นก็คือเขาบอกว่าเนื่องจากว่าแฟนต้าเนี่ยมีลำไส้ที่ไม่ค่อยเหมือนคนอื่นเขา เพราะฉะนั้นจะให้กินอะไรต้องคอยระวัง ก็แม่อ้อมก็ต้องระวังแฟนต้าเป็นพิเศษนิดนึง เพราะว่าเขา เขาเป็นกระต่ายที่ยีนไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่อะค่ะ ก็เลยหมอก็เลยบอกว่าตอนนี้ก็คือในลำไส้เขายังในกระเพาะอาหารเขาเนี่ยนะคะ มันยังมีอาหารที่ตกค้างอยู่ หมอจะมาดูอีกทีนึงว่ามันจะออกมาหมดไหมหลังจากที่เขากิน คือไม่ให้ไม่ไม่ให้อาหารตัวใหม่เข้าไปเข้าไปข้างในลำไส้อีก ให้กินแต่หญ้าซึ่งหญ้าเนี่ยสำหรับกระต่ายเนี่ยมันกินอ่ะมันจะไปช่วยระบบขับถ่ายได้ดีขึ้นนะคะ ก็เดี๋ยวแม่อ้อมไปถึงโรงพยาบาลยังไง ก็จะมาเล่าให้ เอฟ ซี ฟังอีกทีนึงนะคะ แม่อ้อมขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านมากๆนะคะ ที่เป็นห่วงแฟนต้าแล้วก็เป็นห่วงหลบฝน นะคะ แต่ยังไง แม่อ้อมพาไปดูแฟนต้าอีกทีนึงนะคะ ค่ะ ตอนนี้มาถึงโรงพยาบาลแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่อ้อมจะเข้าไปดูแฟนต้านะคะ ตอนนี้ถึงโรงพยาบาล Animal Space แล้ว อืม เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า แฟนต้าจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวแม่อ้อมจะต้องไปคุยกับคุณหมอ แล้วก็เดี๋ยว เอฟ ซี จะได้ฟังฟังนะคะ ว่าจากจากคุณหมออะค่ะ ว่าคุณหมอว่ายังไงนะคะ ต้าครับ หนูหันไปไหนแล้วคะลูก นี่แม่อ้อมมาเยี่ยมแฟนต้าที่โรงพยาบาลแล้วค่ะ ก็หมอบอกว่าต้องให้ต้าให้น้ำเกลืออีกประมาณ เนี่ยค่ะ พอดีเขาจะทำความสะอาดกรงนี่แม่อ้อมมาเกินไม่ใช่เวลานี้นะคะ นี่เขายังเลยไม่ได้ใส่สายน้ำเกลือให้ เพราะว่าต้าต้องให้น้ำเกลือแบบเนี้ยไปอีกสองวันเพื่อให้ลดค่าไตลง ถ้ากับพรุ่งนี้แม่อ้อมก็รับกลับไม่ได้ ต้องมารับกลับวันพุธ เพราะว่าค่าไตต้าสูงมาก หมอต้องก่อนจะกลับต้องตรวจเลือดเอ็กซเรย์อะไรอีกเยอะแยะเลยอะ ค่ะ แม่อ้อมอยู่ได้แป๊บเดียวเขาไม่ให้แม่อ้อมอยู่นานเพราะเขาจะทำความสะอาดกรงต้าอยู่นะคะ เนี่ยเดี๋ยวแม่อ้อมลงไปข้างล่างก่อนนะคะ แม่อ้อมเดินทางกลับแล้วค่ะ ไม่สามารถที่จะถ่ายที่โรงพยาบาลได้พอดี ก็คือเราก็ลืมไปว่าเขาบอกว่าไม่ให้เยี่ยมช่วงบ่ายสามถึงห้าโมงเย็น มันเป็นเวลาที่เขาต้องทำความสะอาด ก็เขาบอกให้ห้านาทีไปดูลูกได้แค่แป๊บเดียว แล้วก็พอดี คือค่าไตมันสูงค่ะ อึแฟนต้าอึเละมาก แม่อ้อมอุ้มทีเสื้อเลอะหมดเลย ก็ต้องพาน้องไปล้างก้น แล้วก็เอามาใส่ในกรงไว้เหมือนเดิม เดี๋ยวเขาจะให้น้ำเกลือหมอบอกว่าค่าไตสูงเนี่ย ต้องให้น้ำเกลือต่อเนื่องอีกสองวัน อีกสองวัน <laughs> อีกสองวันวันละสองพันกว่าบาทค่ะ ต้องนอนให้น้ำเกลืออีกสองคืน คือ คืนวันอังคืนนี้คือวันจันทร์วันอังคาร วันพุธ ไม่แน่ใจว่าพุธหรือพฤหัสแม่อ้อมต้อง มาทีนึงก็ต้องถามทีนึงว่ามันเท่าไหร่ยังไง ต้องคอยประเมินค่าใช้จ่ายด้วย แล้วก็ น้องก็ยัง คือแฟนต้ายัง ยังไม่ค่อยแข็งแรงดีค่ะ ดูจากแรงที่ตอนที่ว่าเราพาไปล้างก้นเนี่ย ยังไม่มีแรงที่จะดีดดิ้นถีบแม่เลย คือยัง ตัวยังอ่อนๆอยู่ แล้วเขาก็ยัง ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะก็ให้น้องนอนโรงพยาบาลไปก่อน เดี๋ยวแม่อ้อมค่อยมาดูอีกทีนึง ก็แม่อ้อมขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่เป็นห่วงแฟนต้า เขาเขาเริ่มกินได้อะค่ะแต่ว่าก็ไม่ได้หมายความว่าเขายังจะแข็งแรงดีอยู่ท่าทางยังไม่ค่อยเท่าไหร่ ก็ต้องอยู่ไปอีก เดี๋ยวแม่อ้อมต้องไปแวะซื้ออาหารให้คุณชายหลบฝนด้วยนะคะพอดี นางก็เรื่องเยอะค่ะ ซื้อตัว Smart Heart Go ให้กินเม็ดใหญ่ก็ไม่ค่อยอยากจะเคี้ยว หรือว่าแก่แล้วก็ไม่รู้เดี๋ยวแม่อ้อมต้องไปดูว่ามีบัสไหมแล้วก็จะซื้อบัสไปให้หลบฝน ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่เป็นห่วง แม่อ้อมจะมาเล่าอาการของแฟนต้านะคะคือวันเสาร์เนี่ยเขาก็วิ่งเล่นปกติตอนเย็น ก็ก็ก็ alert ธรรมดานะคะเสร็จแล้วก็แม่อ้อมก็เอาเขาเข้ากรง ก็พอถึงให้เวลาให้อาหารแฟนต้าก็ไม่กิน แม่อ้อมก็เอ๊ะปกติเนี่ยแฟนต้าเนี่ยบางทีก็จะมีอาการแบบไม่กินแล้วก็แป๊บนึงก็กินอะไรอย่างเงี้ยก็ ก็แม่อ้อมก็ อ่ะประมาณสามทุ่มมั้งเอาต้ายังไม่กินข้าวอีกเหรอลูกเพราะบางทีเขากินสี่ห้าทุ่มก็มีแม่อ้อมก็เลยป้อน Critical Care กับเอ่อ Rabbit Care ซึ่งผสมกันอย่างละหนึ่งช้อนให้ต้ากินไป แล้วทีนี้แม่อ้อมก็แบบก็ง่วงนะคะก็เลยเอาต้าไปกอดนอนจนถึงเกือบเที่ยงคืนมั้งแม่อ้อมเผลอหลับไปน้ำยังไม่ได้อาบเลยนะแม่ยังไม่ได้อาบน้ำเลยก็เสร็จแล้วก็เอาต้ามาเก็บบอกต้าเดี๋ยวต้ากินข้าวนะลูกเพราะว่าจะเอาไปนอนด้วยก็เป็นห่วงว่าเดี๋ยวแม่จะทับบ้างหรือต้าปวดฉี่ปวดเอือเลยเพราะต้าเขาจะถ้าอยู่บนตัวแม่หรืออะไรเงี้ยเขาจะไม่ฉี่ใส่นอกจากใส่กรงเขาถึงจะฉี่ ทีนี้ก็ตีตีสองแม่อ้อมก็ลงมาดูอีกทีหนึ่งแฟนต้าก็ยังไม่กินข้าวอีกบอกอ้าวต้าทำไมไม่กินข้าวล่ะลูก ก็อ่ะป้อนน้ำป้อนน้ำเสร็จก็ตีห้าลงมาก็รีบป้อน Critical Care ต้า แล้วเสร็จแล้วก็ก็โทรไปโรงพยาบาลหมอเข้าบ่ายบ่ายโมง ต้าก็พอตอนตอนเช้าป้อน Critical Care เอาต้าเห็นแม่อ้อมเห็นต้ามาชิมเอาฟ้าฟ้าเอาแล้วก็ดีใจละแต่ว่าต้าไม่ต้องไปโรงพยาบาลหรือเปล่าแต่ปรากฏว่าชิมไปแค่นิดเดียวแล้วต้าก็ไม่กินอีกแม่อ้อมก็ป้อนเที่ยงก็ป้อน Critical Care กับ Rabbit Care เพิ่มแล้วก็นัดหมอได้สี่โมง ก็พอสามโมงปุ๊บแม่อ้อมก็รีบรถมารับแม่อ้อมไปโรงพยาบาล ไปนั่งสักพักหนึ่งต้าก็เริ่มมีอาการคือหูเย็น แล้วก็ตาเนี่ยไม่ไม่ไม่มีสีเลือดแล้วค่ะแล้วก็ปากต้าเริ่มซีด ก็บอกหมอต้าแย่แล้วนะหมอหมอก็รีบมาอุ้มต้าไปแล้วก็เอาต้าไปรีบเจาะเลือดเจาะเลือดเสร็จแล้วก็ พอนั่งรอผลเลือดสักแป๊บหนึ่งคือต้าเริ่มตัวอ่อนแล้วแล้วก็ เจาะเลือดเสร็จก็ ฉีดยาแก้ปวดให้ต้าเพราะต้าหมอบอกว่าต้าปวดท้องมากและอาการต้าค่อนข้างหนัก ก็หมอรีบเอาขึ้นไปทำ ถ้าแม่อ้อมไปช้ากว่านี้ต้าอาจจะตาย ต้าคือเป็นอะไรที่อ่อนไหวมากๆแม่อ้อมก็เลยบอกคือพาหมูหวานไปตัดฟันด้วยหลังจากที่ต้า ก็ช่วงที่รอช่วงที่รอรอเอ่อ หมอเรื่องค่าเลือดอ่ะก็เขาต้องดูด้วยค่ะว่าค่าเลือดเป็นยังไงเพื่อประเมินผลในการที่จะทำอะไรกับต้าได้หรือเปล่า ก็เลยหมอก็เลยก็เลยแม่อ้อมก็เลยบอกว่าอย่างนั้นให้น้องที่เขาขับรถไปกับแม่อ้อมอ่ะเอาเอาหวานมาส่งก่อนเอามาไว้ที่บ้านไม่งั้นเดี๋ยวหวานจะรอนานกลัวหวานจะรอนานก็ให้เอาหมูหวานมาเก็บเพราะหมูหวานไปตัดฟันแล้วแม่อ้อมก็นั่งอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วก็ดูต้าจนดูต้าจนว่าต้าปลอดภัยดีแล้วแม่อ้อมก็ถึงจะกลับ ถึงจะกลับแล้วก็ก็จะเมื่อคืนก็เลยโทรไปถามหมอตอนสามทุ่มกว่าๆว่าเป็นยังไงหมอบอกว่าตาออกจากตู้ห้องไอ้ไอ้ตู้ที่ คุมอุณหภูมิแล้วแม่อ้อมก็ใจชื้นแต่วันนี้ไปก็ดูจาก ก็ยังไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ก็อย่างที่แม่อ้อมเล่าไปอะค่ะว่าตายังไม่แข็งแรงก็ต้องรอดูอีกวันสองวัน คือเดี๋ยวยังไงคืนนี้แม่อ้อมก็ต้องโทรไปอีก เพราะว่าเอิญไปผิดเวลาพรุ่งนี้แม่พรุ่งนี้แม่อ้อมจะไปประมาณ เที่ยงหรือบ่ายโมงเนี่ยดูอีกทีนึงเพราะว่าต้องทำความสะอาดบ้านก่อน บ้านยังไม่ทำความสะอาดและนี่ก็กลับมานี่สี่โมงครึ่งแล้วค่ะเดี๋ยวต้องไป เคลียร์ห้องห้องให้คุณชายอีกเพราะว่าแม่อ้อมยังไม่ได้เอาตัวที่ล้างไปใส่เลยแม่อ้อมขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่มาให้กำลังใจแล้วก็เป็นห่วง ฝนกับแฟนต้านะคะขอบพระคุณมากๆคือแม่อ้อมมีกำลังใจขึ้นเยอะได้เห็นแบบ เอฟ ซี ทุกๆท่านมาเมมให้กำลังใจแม่อ้อมนะคะคือมันมันมันเรารู้สึกปลื้มใจว่าเออทุกคนมีความห่วงใยเราด้วยความจริงใจอะนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ช่วยเหลือแม่อ้อมในการโอนเงินมาช่วยค่ารักษาของแฟนต้าเพราะว่าการประเมินค่ารักษาอีก สองสาม วันเนี่ยคือวันละวันละ สองพัน กว่านะคะก็คือ สองสาม วันนี่เดี๋ยวต้องดูอีกทีนึงอะค่ะ ก็แม่อ้อมก็ต้องคอยถามเขาเพราะว่าเวลาที่เราไปจ่ายตังค์จะได้เอาเงินไปถูกเดี๋ยวเกิดต้องไปติดเขาอีกเราไม่อยากติดเงินที่โรงพยาบาลซึ่งถามว่าได้ไหมก็คือถ้ามันไม่พอแม่อ้อมก็ติดได้ค่ะเพราะว่าแม่อ้อมสนิทกับเจ้าของโรงพยาบาลก็คือหมออ้อยนั่นเองค่ะแล้วเดี๋ยวกลับมาแม่อ้อมก็โอนให้เขานั่นแหละเพราะว่ามันมันมันไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวต้องดูอีกทีนึงนะคะแม่อ้อมขอขอบพระคุณทุกๆท่านมากๆนะคะที่เป็นห่วงแล้วก็ให้กำลังใจ แม่อ้อมเสมอมานะคะขอบคุณมากๆค่ะ